สวัสดีครับผมฟันธงคอนเฟิร์มประชาไทยนะครับ ก็วันนี้ก็ วันอาทิตย์นะครับเป็นวันอาทิตย์ที่30 ตุลานะครับ เมื่อวานก็ออกคลิปไปนะ ที่จริงความยาวก็1 ชั่วโมงแต่ว่าคอมพิวเตอร์มันตัดเหลือ30 นาทีไม่ทราบเหตุผลใดเรื่องเทคนิคบางทีก็ คอมพิวเตอร์บางทีมันก็พาปวดกระโหลกเหมือนกัน ก็วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเมื่อวานพอหลังจากออกคลิปไปก็ได้ไปนั่งอ่าน Twitter อ่านข่าวอะไรก็เริ่มเจอเรื่องชาวนานะฮะชาวนากับเรื่องกรณี ขายตรงนะขายข้าวสารในอินเทอร์เน็ตนะคือเรื่องนี้เมื่อวานผมได้พูดเรื่องเทคนิคการ ขายข้าวสาร ทำเป็น packaging นะแล้วก็ขายผ่านอินเทอร์เน็ตมั่งขาย ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเสร็จแล้วก็มีพวก ทำเป็นรู้บ้างคือหัวหมอเรื่องกฎหมายนะ เอามาพาดพิงกับเรื่องกรณีขายตรงนะ คือขายตรงเขาจะมีกฎหมายขายตรงเป็นการเฉพาะกรณียกตัวอย่างนะขายตรงบริษัทแอมเวย์ กิฟฟารินอะไรเนี่ยต่อไปนี้ใครยังมาขายตรงเนี่ย จะต้องมีบัตรผู้ประกอบวิชาชีพใช่ไหมฮะเหมือนกรณีขายประกันภัยรถยนต์เหมือนกันขายประกันชีวิตก็ต้องมีการไปสอบเพื่อจะได้บัตรผู้ประกอบวิชาชีพนะครับก็คล้ายๆกรณีเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะเหมือนผมไปสอบอ่ะ ผมสอบภาคปฏิบัติได้ภาคทฤษฎีได้ผมก็ต้องไปสอบภาคปฏิบัติตอนนี้ยังสอบตกก็ยังไม่ได้แต่กรณีขายข้าวเนี่ยมันเป็นอีกเคสหนึ่งอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบ เป็นการขายตรงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบทำเป็นระบบธุรกิจแบบ บริษัทมันเป็นการขายตรงแบบส่วนตัว แต่ว่าเราผมจะเอาข้าวมาเนี่ยแล้วผมทำเป็นแบรนด์เช่นว่าแบรนด์ฟันธงคอนเฟิร์ม ตอนนี้ถ้าผมอยากจะให้มันถูกกฎหมาย ผมก็ไปเปิดเว็บไซต์เลยว่าชื่อเว็บไซต์ฟันธงคอนเฟิร์มออนไลน์ขายตรงนะแล้วก็ กลัวคนจะมาใช้ชื่อคำว่าข้าวสารฟันธงคอนเฟิร์มนะผมก็ไปจดลิขสิทธิ์ แล้วก็ทำ packaging แล้วก็ทำโลโก้ทำอะไรแล้วก็ไปจดลิขสิทธิ์ที่กระทรวงพาณิชย์แล้วก็จดเว็บไซต์ที่กระทรวงพาณิชย์ทีนี้ใครมาปลอมเว็บหรือว่าปลอมข่าวสารเนี่ยเราก็ฟ้องร้องได้แต่ถ้า เราไม่อยากมีปัญหามากไม่อยากยุ่งเรื่องมากเราก็ใครจะปลอมก็ปลอมไปแต่เราก็ทำของเราไปนี่พอเราขายหมดเราก็เลิก คืออย่างเงี้ยมันไม่ใช่ขายตรงแบบในรูป พวกกิฟฟารินแอมเวย์ซึ่งเป็นสินค้าที่มีพวกสารเคมีเช่น ครีมล้างหน้านะลิปสติกนู่นนี่นั่นอะไรนะหรือไม่ก็สินค้าที่ต้องกินเข้าไปแล้วก็ พวกยานะพวกยาพวกสารเคมีซึ่งแอมเวย์กิฟฟารินเอวอนอะไรเขาขายอยู่อันนี้มันคนละประเด็นกันนะอย่างนี้ล่าสุดเนี่ยอย่างโฆษกของกระทรวงยุติธรรมก็ได้ออกมาแถลงข่าวนะก็ผ่าน ก็ผ่าน ทาง Twitter นะที่ผมเห็นอยู่ในเช้านี้นะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูใน Twitter นิดนึงนะครับ ข่าวนี้ก็ลงในหนังสือพิมพ์ประชาไทยนะครับประชาไทยก็บอกว่ากระทรวง ยุติธรรมนะฮะก็โพสต์ แจ้งชาวนาขายข้าวผ่านเน็ตไม่ผิดกฎหมายไม่เป็นการขายตรงนะครับก็มีชี้แจงมานะหลังมีกระแส แชร์เพจทนายคู่ใจโพสต์เตือนขายข้าวทางออนไลน์มีความผิดทางกฎหมายด้านโฆษกคือบางทีไอ้พวกนักกฎหมายเนี่ยมันกวนส้นตีนน่ะนะผมขอด่าแรงๆกวนส้นตีนมึงรู้กฎหมายแบบกวนส้นตีนน่ะ นะ คือรู้ไม่จริงแล้วก็มาพูดเนี่ยคือบางทีมันเป็นพวกที่แบบเขาเรียกว่า คือแม่งค้านไปทุกเรื่องอ่ะไอ้พวกเนี้ยนะคือพอคนเขาจะได้ผลอะไรเนี่ยค้านแม่งไปทุกเรื่องคือมันเป็นพวก คือเป็นพวกที่ไม่เอาระบอบทักษิณก็ไม่ว่ากันนะแต่นี่มึงค้านทุกเรื่องจนคนกวนส้นตีนไปแล้วนะมึงก็ไม่ไหวเหมือนกันนะวันนี้ขอโทษที่พูดแรงหน่อยนะ คือเนี่ย ก็ต้องเดือดร้อนถึงโฆษกยุติธรรมออกมาเลยเนี่ยก็บอกว่าพรบขายตรงและตลาดแบบขายตรงแบบพศ2545เนี่ยพร้อมอธิบายเจตนารมณ์ดังกล่าวขณะที่เพจสคบตอบ ขายปลาทอดผ่าน Facebook ได้ไม่ต้องจดทะเบียน ตลาดแบบขายตรงเนี่ยไปต้องถามสำนักคุ้มครองผู้บริโภคด้วยนะมึงจะปัญญาอ่อนนะไอ้ เฟซไอ้ทนายคู่ใจบ้าเนี่ยปัญญาอ่อนมากเลยเนี่ย วันที่30ตุลาเนี่ย259จากภาวะราคาข้าวเปลือกตกต่ำเนี่ยอย่างหนักส่งผลให้ชาวนาและผู้ที่เกี่ยวข้องออกมาทางออกโดยจำนวนนั้นได้ ใช้โดยการโพสต์ขายผ่านทางออนไลน์และ Facebook อย่างไรก็ตามทนายคู่ใจซึ่งเป็นผู้ติดตามมาเกือบ 200,000 รายได้ โพสต์เนื้อหาของโพสต์ที่มีการแชร์กว่า 3,000 ครั้ง นะรวมทั้งเดลินิวและมติชนออนไลน์โดยนำข้อความดังกล่าวไปเผยแพร่ว่า เกี่ยวข้องกับการขายข้าวทางออนไลน์ซึ่งแอดมินเพจดังกล่าวระบุว่าจะมีความผิดทางกฎหมายต้องระวังโทษจำคุก ไม่เกิน1 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และปรับอีกวันละไม่เกิน 10,000 บาทคือมึงนี่กวนส้นตีนมากเลยนะไอ้ เพจเนี่ยคือมันคือบางทีมัน ผมว่ามันไม่สร้างสรรค์มันคืออย่างเนี้ยไอ้พวกนี้มันไม่รู้มันกินข้าวหรือเปล่านะมันคงจะกินแกลบนะพวกนี้นะ ทีนี้ก็เลยเดือดร้อนรองปลัดกระทรวงยุติธรรมนะและโฆษกกระทรวงยุติธรรมได้โพสต์ข้อความแย้งเพจทนายคู่ใจดังกล่าวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวธวัช ชัยไทยเขียวในลักษณะ สาธารณะว่าเกษตรกรสีข้าวและขาย เองไม่ผิดพระราชบัญญัติคือมันจะเป็นสินค้าควบคุมไปแล้วหรือไงฮะข้าวเนี่ย ถ้าเป็นสินค้าควบคุมนะมันก็ต้องเป็นสิ่งมีการผูกขาดกัน คือพรบดังกล่าวเกี่ยวกับขายตรงเนี่ยเนื่องมาจากการทำการตลาดขายตรงและตลาดแบบตรงในปัจจุบันเนี่ยได้มีการใช้วิธีการชักชวนและจัด ให้ประชาชนเนี่ยทั่วไปเข้าร่วมเป็นเครือข่ายในธุรกิจคือเป็น MLM นะมึงอย่างโง่ไอ้ทนายคู่ใจโง่ไอ้ไฟ นะเขาเป็น MLM พวก Amway นู่นนี่นั่นนะมันเป็นสินค้ามาจากเมืองนอก นี่ข้าวนี่เขาคือชาวนาเขาสีเขามาขายเองเขาไม่ได้เป็นระบบเครือข่ายไอ้ไฟ มันอย่างไฟมาก นี่ก็ตามมาตรา3แห่งพรบขายตรงและตลาดแบบ2545ฟังไว้นะมึงฟังไว้ซึ่งได้คำนิยามต่างๆเสรีการขายข้าวของเกษตรกรสีข้าวและขายเองจึงไม่จำเป็นต้องเข้าขาย มาตราขายตรง ขายตรงความหมายการตลาดสินค้าหรือบริการในลักษณะของการนำเสนอขายต่อผู้บริโภคโดยตรงณที่อยู่อาศัยสถานที่ทำงานของผู้บริโภคของผู้อื่นหรือสถานที่อื่นซึ่งไม่ใช่สถานที่ประกอบการค้าเป็นการเป็นปกติธุระโดยผ่านตัวแทนขายตรงหรือผู้ จำหน่ายอิสระ ชั้นเดียวหรือหลายชั้นแต่ไม่รวมถึงนิติกรรมหรือ ตามที่กำหนดในกระทรวงนี่ ตลาดแบบ ตรงหมายความว่าการทำตลาดสินค้าหรือบริการลักษณะของการสื่อสารข้อมูลที่เสนอการขาย สินค้าหรือบริการโดยตรงต่อผู้บริโภคซึ่งอยู่โดยระห่างโดยระยะทางและมุ่งหวังให้ผู้บริโภคแต่ละรายตอบกลับเพื่อซื้อสินค้าหรือบริการจากผู้ประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงนั้น นี่เขาก็แจ้งออกมาละเอียดเลยนะผู้ขายตัวแทนขายตรงหมายความว่าบุคคลซึ่งได้รับมอบอำนาจจากผู้ประกอบธุรกิจขายตรง ตอนนี้ไอ้ชาวนาเขาออกมาขายเองนะยังไม่ต้องอะไรอ่ะอย่างกรณีผมไปซื้อข้าวเนี่ยแล้วผมมาทำแบงผมเองเนี่ยผมขายตรงเป็นอีกแบบนึงมันขายตรงไม่ได้มีเครือข่ายผมไม่ได้ไปแบบผมไปตั้งบริษัท ฟันธงคอนเฟิร์มแล้วก็เดี๋ยวแล้วก็รับสมาชิกนะเรามีระบบเครือข่ายแล้วก็ทำเป็น LMM แบบลูกโซ่เนี่ยมาสมัครเป็นสมาชิกขายตรงก็ต้องเสียค่าสมัคร แล้วก็ต้องมีซื้อสินค้ามีนู่นมีโปรโมชั่นมือนู่นนี่นั่นนะมีได้รางวัลนู่นนี่อันนั้นนะต้องมีใบผู้ประกอบวิชาชีพนะแต่อย่างกรณีผมไปซื้อมาแล้วผมมาทำเองแล้วพอหมดปุ๊บผมก็เลิก ผมก็เลิกผมไม่ได้ทำตลอด เป็นตลอดชีวิตนะผมทำเป็นจ็อบๆไปนะอย่างเงี้ยไม่ผิดกฎหมาย บางทีมันก็ทำให้ประเทศไทยปั่นป่วนหมดนะฉะนั้นวิธีผมบอกว่า คือตอนนี้นะคือมันมีเคสหนึ่งคือชาวนาเนี่ยเขาส่งลูกไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเกษตรจนลูกคนนี้จบ ปริญญาตรีเกษตรแล้วก็ไปเรียนต่อแล้วก็ไปเรียนต่อไปเรียนโทแล้วตอนหลังนี่ก็เข้าไปทำงานบริษัท CP แล้วก็ไปต่อจนจบด็อกเตอร์แล้วก็ทำงานบริษัท CP เกี่ยวกับขายข้าวของบริษัท CP จนกระทั่ง ได้มาเป็นผู้บริหารหนึ่งของบริษัท CP แล้วตอนหลังเนี่ยลาออกจากบริษัท CP มาเปิดบริษัทค้าข้าวของตัวเองนะแล้วก็มีโรงสีข้าวแล้วก็รับซื้อข้าวของตัวเองแล้วก็มีวิจัยดินว่าดินแบบไหนควรปลูกข้าวประเภทไหนแล้วเขาก็ ทำโรงสีข้าวของเขาเองนะแล้วก็ ขายข้าวของตัวเองแต่สุดท้ายอ่ะ CP ก็มาขอโคด้วยนะก็ขอซื้อข้าวของเขาไป ก็คือวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ชาญฉลาดไงฉะนั้นชาวนาต้องรู้จักวิธีการที่ชาญฉลาดถ้าชาวนาไม่รู้จักวิธีการที่ชาญฉลาดนะมันก็จะเป็นคนที่แบบ พึ่งอะไรก็พึ่งรัฐบาลตลอดอย่างกรณีโครงการจำนำข้าว 15,000 15,000 บาทชาวนาก็ต้องเอ้ยเมื่อขายได้ 15,000 ใช่ไหมแสดงว่ามันต้องมีมูลค่าเพิ่มมากกว่า 15,000 ก็นั่งคิดดีว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ขายล่ะเรามีอำนาจต่อรองไง เราก็ ทำโรงสีขึ้นมาเองเลยจับกลุ่มสิครับก็สมมุติว่า ในหนึ่งหมู่บ้านมี ในหนึ่งหมู่บ้านเนี่ยมีร้อยครอบครัว ทำนาปลูกข้าวใช่ไหมก็จับกันเลยแล้วก็ ลงทุน นะ ซื้อเครื่องสีมาเลยเครื่องสีข้าวมาเลยแล้วก็ซื้อเครื่องบรรจุแพคเกจจิ้งมาเลยแล้วก็ ระยะแรกก็อาจจะจ้างผู้เชี่ยวชาญมาแล้วก็ทำเลยแล้วก็ มีระบบขนส่งเธอทำครบวงจรนะแล้วก็ขายในจังหวัดนั้นแหละแล้วก็อาจจะมีแบบPR มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะก็คือซื้อโฆษณาทั้งวิทยุ AM FM อะไร AM นะแล้วก็ โฆษณาแล้วก็บวกค่าโฆษณาเข้าไปนิดนึงเนี่ยมันถึงจะอยู่ได้คือถ้ามันแบมือขอรัฐบาลนะชีวิตนี้มันก็ ไม่ได้ลืมตาปากได้นะคือเนี่ยแหละตอนนี้ชาวนาเนี่ย กรณีที่นางปูโดน 35,000 ล้านทำไมชาวนาไม่ออกมาเคลื่อนไหวรู้ไหมเพราะว่า มันชาวนามันไม่เดือดร้อนนี่มันนางปูเดือดร้อนก็เดือดร้อนไปดิมันไม่เกี่ยวอะเรื่องของมันไม่เกี่ยวเรื่องอะไรมันจะออกมาหาเรื่อง หาเหาใส่หัวนะครับเนี่ยแหละครับก็คือเนี่ยกรณีวันนี้ก็มาพูดเรื่องว่า กรณีของการขายตรงเนี่ยบางทีไอ้พวกนี้มันมาพูดตีรวน work มั่วมากทำไมคุณจะต้องไปดูพรบนะพระราชบัญญัติขายตรงตลาดแบบ2545ครับ เนี่ยถ้าเราไม่ดูตรงนี้เราไม่ศึกษาอย่างนี้เราก็เสร็จไอ้พวกนี้เลยนะ คือตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยนะมัน มีภาวะว่า เงินฝากล้นระบบตอนนี้ดอกเบี้ยมันที่ผมพูดไปมันก็น้อยลงใช่ไหม ตอนนี้ทางออมสินก็เลยออกสลากออมสิน พิเศษ5ปีดอกเบี้ย5บาท เริ่มฝาก2พฤศจิกายนนี้ก็แล้วพร้อม มีฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนดอกเบี้ยเนี่ยก็ สูงขึ้นมานะก็ คือตอนนี้คนเนี่ย มันมี2แบบคือคนฝากเงินกับคน อยากกู้เงินแต่ว่าทางธนาคารไม่กล้าให้กู้เพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีจริงๆกลัวกู้ไปแล้วจะหนี้สูญก็เลย แบงก์เนี่ยมันก็เลยแย่งอัตราฝากกันเองแล้วก็ ตอนนี้นะเนื่องจากว่าประเทศไทยอยู่ในภาวะที่เรียกว่า ภาวะเรียกว่า เศร้าโศกนะเศร้าโศกของคนไทยทั้งชาตินะ ตอนนี้ไอ้เว็บ แดงใต้ดินมันก็ไม่หยุดนะตอนนี้มันก็เป็นคือผมวิเคราะห์ว่าอย่างนี้ที่การที่เว็บแดงใต้ดินออก มาพูดกันในช่วงเนี้ยนะโดยเฉพาะ บริจาคเงินเยอะๆเนี่ยมันรู้แล้วไงว่ามันเป็นเขาเรียกว่าชั่วโมงสุดท้ายนะ เป็นชั่วโมงสุดท้ายที่จะโกยเงินได้ก่อนตลาดวายนะก็คือหมายว่า ก่อนที่วงการแสดงพวกใต้ดินพวกนี้จะเจ๊งนะจะหมดจะเป็นตำนานไปนะก็เลยรีบรู้ตอนนี้ทุกคนก็หาทางหนีที่ไล่อยู่ อย่างหวานสุดที่รักของผมเนี่ยคุณไม่ต้องไปห่วงเขามี แบ็คดีนะเขามีแบ็คยังไงไอ้ทักษิณมันก็ เอาไปอยู่กับคล้ายๆกรณีดายาดาผมแดงนะไอเนี่ยแต่ระดับไล่ลงมาเนี่ยอย่างวงไฟเย็นเล็กๆนี่ก็จอกๆเนี่ยเสร็จเลยนะ ระดับสนามหลวงนี่เสร็จเลยนะคือสนามหลวง วงไฟเย็นอะไรเนี่ยเสร็จเลยอย่างสุรชัยแซ่สามชาเนี่ยเขาลอยตัวแล้วก็มีเงินล้านอยู่ในมือแล้ว 3-4 ล้านเขาสบายแล้วชาตินี้ก็อายุ70แล้ววาระสุดท้ายก็อาจจะใช้ตายชีวิตอยู่ที่ประเทศลาวหรือก็มีเงินโดยตายพร้อมเงิน 3-4 ล้านนะอันนั้นไม่ต้องไปห่วง ส่วนไอ้เจ้าแอนตี้นี่ก็นะ มันก็ กระล่อนไปวันๆมันก็เอาตัวรอดได้นะวัน ก็หลอกแดกตังไปเนี่ยจริงๆไอ้พวกนี้ไม่ได้อยู่ในสารระบบมาตั้งแต่แรกด้วยนะ แอนตี้นะครับ ชีพชูชัยหรือสนามหลวงเนี่ยไม่ได้อยู่สารระบบมาตั้งแต่แรกนะก็ มีสุรชัยกับ หวานสุทธิรักษ์ของผมเนี่ยอยู่ในสารระบบแต่พวกนี้เขาเป็นลูกหลงนะก็เรียกว่าได้เศษเศษมาก็ได้ไม่เยอะไงกินไม่เต็มปากเต็มคำ ตอนนี้ถามว่าคนเสื้อแดงควรจะสนับสนุนยังไงกับคนพวกนี้ คือจริงๆนะไอ้พวกนี้เวลามันขายเสื้อมันก็ขายตรงใช่ไหมมันโง่มากเลยที่จริงอ่ะน่าจะขายผ่านพวก เขาเรียกว่า eBay นะ eBay คือต้องยอมเสียค่าธรรมเนียม เช่นว่าขายเสื้อตัวละ300ก็ต้องเสียให้ค่าให้ eBay 150ตัวเองได้150แล้วคนเวลาคนซื้อก็กล้าซื้อผ่าน eBay นะก็ไม่จะได้ไม่ต้องไปแบบซื้อผ่าน ผมพูดถึงขายตรงนะก็ต้องผ่านขายตรงแบบนี้แหละ เป็นคนกลางแล้วเวลาส่งของก็ส่งของ พอซื้อผ่าน eBay ปุ๊บ eBay ก็รับปุ๊บเราก็ส่งของ กันได้ตอนนี้คนเวลาคนโอนเงินเข้า eBay ไงคือไม่ได้โอนเงินโดยตรงอ่ะอันนี้เราก็คือวิธีการแก้ปัญหาแต่คนพวกเนี้ย ความรู้มันน้อยไง ทำอะไรไม่ยังคิดแต่แล้วไอ้ ถามว่าพวกนี้เดือดร้อนไหมไม่เดือดร้อนนะ ไม่เดือดร้อนเขามีเงินสนับสนุนจาก เครือข่ายทักษิณนะส่วนนายจุลพงศ์ธรจากภพเพ็ญแขจารุพงษ์เรืองสุวรรณในสามเสาหลักแล้วก็มีเมยูแล้วก็มี โอ้ยเยอะแยะเขามีแบบคนที่ไม่ออกหน้าออกตาเขา จ่ายให้แต่ว่าอาจจะเช่นว่าจ่ายให้น้อยไง 3,500 คือที่จริงพวกนี้นะการเคลื่อนไหวพวกนี้เนี่ยมันพลาดตั้งแต่แรกคือมันไม่สามารถมันไม่น่าเข้าไปยุ่งกับ112นะ คือมันถ้ามันเรียกเป็นประเด็นเรียกร้องไปดิเรื่องว่าประเด็นเรื่อง30 บาทรักษาโรคก็เรียกร้องให้คนไทยมีสวัสดิการสุขภาพที่ดีมันก็ต้องเรียกร้องเรื่องเนี้ย มันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ติดคุกแน่ก็ทำเป็น NGO ดิคุณก็จด NGO ขึ้นมาเลย NGO โครงการ30 บาทขึ้นมาแล้วคุณก็ทำเป็นต้นแบบ ตอนนี้ทำเป็นมูลนิธิเลยทำเป็นรถเคลื่อนที่เลยรถแพ็คเคลื่อนที่เลยทำเป็นแล้วก็ทำเป็นชุมชน30 บาทเลยแล้วคุณก็เป็น NGO นะแล้วก็โครงการเกี่ยวกับ การศึกษา คุณก็ต้องทำเป็น NGO นะแล้วก็โครงการเกี่ยวกับ ข้าว 15,000 ของชาวนาคุณก็ต้องทำเป็น NGO ที่พวกนี้มันจะอยู่รอดคุณดูอย่างฝั่งพันธมิตรฝั่งกปสนี่เขาส่วนใหญ่เขาเป็น NGO นะรสนาโตติกูลเวลาเขาจะเรียกร้องอะไรเขาก็เป็น NGO ที่เขารอดไงเขาถึงเอารัฐมนตรีสาธารณสุขเข้าคุกได้ไงเพราะเขาเป็น NGO ไง คือการทำอะไรเป็นในรูปแบบ NGO เนี่ยมันถูกกฎหมาย แล้วก็มีหลักการและเหตุผลที่ถูกต้องแล้ว ถ้ามันไม่ทำเป็นรูปแบบอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเถื่อนๆแล้วก็ การหมิ่นเบื้องสูงเนี่ย แล้วก็มาเชิดชูทักษิณเนี่ยมันทำให้เห็นว่าคุณก็มีสองมาตรฐาน มาตรฐานหนึ่งคุณหมิ่นสถาบันเบื้องสูงอีกมาตรฐานหนึ่งคุณก็ อวยทักษิณ คือใครที่ไปอย่างผมเข้าไปฟังไปตำหนิทักษิณเนี่ยคุณก็เท่ากับผมหมิ่นเบื้องสูงของคุณก็คือหมิ่นทักษิณคุณเนี่ยคุณก็จะจัดการผมนะเอ้ยเดี๋ยวเราต้องเช็คบิลมันมั่งเดี๋ยวเราล้มระบอบได้เสร็จแล้วเนี่ยเป็นระบอบประชาธรรมรัฐมีประธานาธิบดีทักษิณเป็นมุกไอ้พวกนี้มึงตายแน่เนี่ยก็คือคุณจะล้มระบอบหนึ่งเพื่อเปลี่ยนเป็นอีกระบอบหนึ่งเพื่อยกเช่นว่าล้มระบอบ อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเพื่อให้ทักษิณเป็นประธานาธิบดีเป็นประมุขนะระบอบชินวัตรเป็นประมุขอะนะทักษิณเนี่ยแหละคือสองมาตรฐานไงมัน ดังนั้นคุณจะเอาประชาชนจริงนะคุณจะต้องไม่ยึดตัวบุคคลแต่ทุกวันนี้คุณยึดตัวบุคคล ทุกรายการที่บอกโอ้ยไม่ได้อวยทักษิณเลยนู่นนี่นั่นนะแต่ผมเห็น ชูพงศ์พูดด่าอยู่ดีๆพอใกล้จะจบรายการอีก5 นาทีหรือ10 นาทีสุดท้ายเนี่ยผู้ชมทักษิณนู่นนี่นั่นนะสนามหลวงก็ชมทักษิณ สุรใจก็ชมทักษิณไอ้โกตีบ้าเรื่องนี้ก็ชมทักษิณนะ ทุกคนชมทักษิณหมดเลย แต่ด่าหมิ่นเบื้องสูงนะแล้วเสร็จแล้วเขาบอกว่าผมก็ไปแย้งว่าโครงการนี้นี่ไม่ work มันก็จะกระโยงมาบอกแล้วโครงการรับนี่ล่ะคือ ทุกอย่างอ่ะมันก็ต้องมีแบบ มีบวกมีลบหมดแหละมีข้อตำหนิหมดแหละตอนนี้เราก็ติเพื่อเกาะนะตอนนี้เขาถึงบอกว่าโครงการ ได้มี 4,000 โครงการมันต้องมีอย่างน้อยนะ40 โครงการนะ ที่โดนนะ ที่โดนใจนะ แหม บางทีมันก็เอาไอ้โครงการที่ไม่ work มาโจมตีอย่างผมก็บอกไอ้โครงการที่ไม่ work อ่ะรถคันแรกของทักษิณเนี่ยมันก็ไม่ work มันก็ไม่ work นะอ่ะ ผมก็พูดได้นะนี่ ไม่ work ยังไงมันก็มีผมมีบอกหลักการและเหตุผลไปแล้วนะคือคุยมาหลายคลิปแล้วนะ ก็ยังไม่พูดมากนะเพราะว่าเดี๋ยวคอมพิวเตอร์มันตัดอีกผมก็นึงคือคอมพิวเตอร์ผม อายุอานามมันก็เกือบ10 ปีแล้วนะมันก็ เอาอะไรกับคอมพิวเตอร์ไม่ได้ก็คือจะเปลี่ยนคอมพิวเตอร์ใหม่ตอนนี้มันก็ใช้เรื่องนะ มันเป็นภาวะที่เราจะต้องเรียกว่าเก็บตังเงินสดประหยัดได้ประหยัดนะฮะคอมพิวเตอร์มันเก่าก็ต้องทนใช้ไปนะครับก็ เรามาออกคลิปสั้นๆฉะนั้น ถามว่าตอนนี้จะเอายังไงคนเสื้อแดงจะเอายังไง ต้องกลับมาทางทบทวนว่าเราเรียกร้องเพื่ออะไร คือเดิมทีเนี่ยคนเสื้อแดงออกมาเรียกร้องเนี่ยเพื่อให้มีการเลือกตั้ง แล้วก็ไม่ให้มีการปฏิวัติ แต่ เรียกร้องไปเรียกร้องมาเลยเถิดไปถึงการหมิ่นเบื้องสูงเนี่ย แล้วก็ล้มเจ้าเปลี่ยนระบอบเนี่ยซึ่งมันทีเนี่ย เขาเรียกว่าข้ามขั้นตอนไปนะ เขาเรียกว่าชิงสุกขอนามแล้วไอ้รู้ก่อนเกิดอ่ะภาษาไทยเขาเรียกว่ารู้ก่อนเกิด นะคือรู้ดีอ่ะรู้ดีก่อนเกิดฉะนั้นต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ฉะนั้นก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้มันต้องปฏิวัติเลยปฏิวัติมันต้องแบบถอนรากถอนโคนนะมันไม่ใช่ปฏิรูป ปฏิรูปไม่ค่อยเป็นเข้าไปคุณปฏิวัติเนี่ยแบบถอนรากถอนโคนนะ คุณรู้ไหมคำว่าปฏิวัติเนี่ย มันใช้คำว่าปฏิวัติเนี่ยมันถอนรากถอนโคนคือต้องมีการฆ่ากันตายสูญเสียชีวิตกันมากมายเลยนะแล้วก็ต้องมีกองกำลัง การปฏิวัติของเหมาเจ๋อตุงนะเหมาเซตุงนะ ก็มีกองกำลัง ของซุนยัตเซนก็มีกองกำลังของเชกูวาร่าที่ล้มคิวบาก็มีกองกำลัง แต่การปฏิรูปเนี่ย ถ้าคุณเรียกร้องเป็นประเด็นประเด็นไปคุณเอาทีละเรื่องเลยเอาตอนนี้นะผมบอกให้เอาเรื่องตอนนี้เลยนะเนี่ยอย่างเรื่องข้าวเนี่ยขายตรงได้ไม่ได้เลยตรงเนี้ย มาสนับสนุน ให้แต่ละชุมชนเนี่ย ที่ ในจังหวัดนั้นน่ะในอำเภอนั้นน่ะ มีโรงสีของตัวเองเราจะได้มีอำนาจต่อรองพอสีข้าวมาปุ๊บ นายทุนมาซื้อข้าวมันไม่ยอมมันจะกดราคาประกาศขายเองเลย ปกติสมมติว่าหนึ่งเฟียนได้สมมติว่าหนึ่งเฟียนได้ 1,500สมมตินะ15,000เราก็มาคำนวณเลยว่าในหนึ่งเฟียนผลิตข้าวสารได้เท่าไหร่แล้วเราก็คิดต่อหน่วยออกมาคืออยากขายแพงคนไทยมีข้อเสียอย่างก็คือว่า เวลาขายของเนี่ย ไม่ได้คำนวณต้นทุน บางทีขายถูกก็ถูกเกินเหตุมันก็เลยขาดทุนไงบางทีขายแพงก็แพงเกินเหตุ คือมันต้องมีราคาที่เป็นกลางไงทีนี้ราคาที่คนจับต้องได้ฉะนั้นต้องมีวิธีการคิดไงทีนี้ก็มีชาวนาคนที่ผมบอกส่งลูกไปเรียนตั้งแต่ปริญญาตรีจนเป็นด็อกเตอร์ไอ้ลูกคนนี้กลับมาตอนหลังก็ทำ คือพ่อเป็นชาวนาไง ก็ตอนหลังก็ทำกิจการขายข้าวจนเดี๋ยวนี้มีเงินร่ำรวยเป็นร้อยล้านพันล้านเลยนะฉะนั้น เสื้อแดงวันนี้ ถ้าจะเป็นแดงแบบบวกก้าวหน้าจริงมันต้องมีคิดวิเคราะห์แยกแยะนะแล้วก็ การเคลื่อนไหวอย่างชาญฉลาด ถ้าตราบใดที่มันยังเคลื่อนไหวแบบโง่ๆนะแล้วก็ ที่เรียกว่าพูดไปก็แบมือขอเงินไปขอเงินบริจาคไปนะครับ ไม่ work ไม่ work คนที่ก็จะบริจาคเงินเองนะเขาต้องเรียกว่าไม่ใช่มาจากการร้องขอเข้ามาจากการเพื่อ เอ้ยคุณทำอย่างนี้คุณเคลื่อนไหวอย่างนี้คุณมีเงินไหม ผมจะช่วยอะไรคุณได้มั่งอ่ะสมมติว่า อย่างนั้นไม่ใช่ว่าพูดไปขอบริจาคแล้วทำนู่นทำนี่ขายคือมันไม่ work นะอันนี้โดยเฉพาะไอ้ทำเสื้อขายเนี่ยมัน เป็นวิธีการที่โบราณมากนะ มันต้องทำอย่างอื่นมันต้องแบบมาร้องไม่ต้องมาร้องขอ นะเคลื่อนไหวไปเดี๋ยวเขาก็ช่วยเองนะก็ ผมมาพูดสั้นๆนะผมโดนคอมพิวเตอร์มันตัดนั่นก็ผมฟันธงคอนเฟิร์มภาษาไทยครับเดี๋ยวไว้เราคุยกันยาวๆดีกว่านะฮะสั้นๆแต่ได้หลายครั้งนะครับก็ ไว้คุยกันครับสวัสดีครับก็ฟันธงคอนเฟิร์มภาษาไทยครับ